รดหญ้าซะหน่อย เดี๋ยวหญ้าตาย สวัสดีครับ ผมบอมบ้านที่อยู่ขอนแก่นครับ วันนี้ผมจะพามาดูบ้านเดี่ยวที่ขนาดพื้นที่กว้างมากครับเนี่ยครับ คุณดูเลยฮะ กว้างจริงๆฮะ เป็นบ้านเดี่ยวขนาดแบบสองห้องนอนนะครับสองห้องน้ำสไตล์ปั้นหยานะมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร นะครับ แล้วก็ส่วนแปลงที่ดินเนี่ย แปดสิบ ตารางวาเลยครับ ซึ่งกว้างมากใหญ่จริงๆ และที่จุดเด่นนะของโครงการนี้ที่ผมเข้ามาแวบแรกผมเห็นเลยนะ อย่างแรกเลยคอนกรีตสแตมป์นะฮะลงรถเนี่ยนะครับ ยาวไปถึงหน้าบ้าน และที่สำคัญนะครับเห็นไหมครับ หลังคาเนี่ยครับที่เขาต่อเติมให้เนี่ยครับโครงการนี้พิเศษจริงๆครับ คือเต็มหน้าบ้านเลย รวมไปถึงด้านข้างและหลังบ้าน ต่อเติมให้แบบโอ้ยจุๆแบบนี้เลย ราคาผมจะบอกตอนท้ายครับ คุณจะบอกว่าคุณห้ามพลาดเด็ดขาดกับโครงการนี้นะครับ พิกัดสำราญ นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวตามผมมาดูตัวบ้านก่อนครับ โอเคครับ ตามผมมาเลยครับ อ่ะ เข้ามาครับก็เจอ living room เฮ้ยแต่โซฟานี่สวยนะ สีมันสวยดีเนี่ย อ๋อ เป็นแบบกึ่งหนังช้างบวกสักหลาด
Okay.
อ่า สบายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูห้อง master กัน โอ้ ห้อง master กว้างมากครับ กว้างจริงอ่ะ ตรงนี้ก็สามารถที่มีเนื้อที่สำหรับวางตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้ ตรงนี้เลยเหลือๆเลย นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ก็จะมี ห้องน้ำในตัว สำหรับห้องน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น มี rain shower แล้วก็ปูกระเบื้องแบบโอ้คุมโทนสวยงาม พร้อมด้วยสุขภัณฑ์ American Standard ต่อไปครับเป็นห้องนอนที่สองครับทางนี้ครับ โอ้ ห้องกว้างเหมือนกันครับ ไม่แพ้ห้องนอนที่หนึ่งเลยนะครับ และในส่วนฝั่งด้านหลังครับ ก็จะเป็นห้องครัวครับ อ่า ห้องครัวนี่ถือว่ากว้างมากครับ ที่สำคัญครับก็จะปูบานหน้าท็อปลายหินอ่อนนะครับ มีบานซิงค์ให้ นะครับ แล้วก็มีซิงค์ล้างจานให้ครบครันครับ ครับ แล้วก็เป็นห้องน้ำกลางครับ ห้องน้ำกลางกว้างมากครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น พร้อม rain shower สุขภัณฑ์ American Standard เดี๋ยวตามผมมาดูพื้นที่รอบบ้านกันครับตามมาเลยครับ กว้างมากครับ ด้านข้าง นะครับ เดินเข้าออกแบบสะดวกสบายเลยตรงนี้คือเป็นพื้นที่ลานอเนกประสงค์ นะครับ คุณจะเอา รถเข้ามาจอดหรือคุณจะวางสิ่งของหรือคุณจะทำเป็นลานซักล้างได้หมดเลย นะครับรั้วเนี่ยก็ยังมี ตีระแนงนะครับลายไม้เนี่ยนะครับ คือเป็นการบังตาแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้ด้วยนะเป็นไงครับ ขนาดบ้านหลังใหญ่ครับ บ้านเดี่ยวแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พื้นที่ แปดสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร ซึ่งกว้างมากครับ และที่สำคัญคือใกล้ถนนมิตรภาพมากๆนะครับ แล้วก็ใกล้ดูโฮมนะครับ ใกล้ไทยวัสดุพิกัดสำราญ ผมอยากให้ทุกคนนะครับลองดูนะครับว่าบ้านหลังไทยใหญ่ขนาดนี้ราคาเพียง สอง ล้านนิดๆแค่นั้นเอง อย่าลืมนะครับ หากคุณสนใจติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เรื่องกู้เป็นเรื่องง่าย สินเชื่อคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะกู้ไม่ผ่าน วันนี้เพียงแค่คุณทักมาหาเราสอบถามเรา เรามีทีมงานมืออาชีพที่คอยดูแลด้านสินเชื่อของคุณทุกขั้นตอน ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงวันโอนเลยครับ อย่าลืมนะครับ อยากได้บ้านนึกถึงเรา บ้านน่าอยู่ขอนแก่น เราพร้อมดูแลคุณครับ